สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไปห้องเสบียงกันนะคะ นี่คือระหว่างทาง เราอยู่โบกี้สุดท้ายเลย โบกี้ที่ 12นี่เหมือนเป็นห้อง
อันนี้ตู้เสบียงเดินไปอีก
ว้าว อันนี้มีอะไรทานบ้างอะ อ๋อที่พี่เขาเดินขายไง จริงไม่ต้องเดินมานี่ก็ได้
หนาว
มีเป็นไฟรายผลไม้ตามฤดูกาลผัดผักรวมมิตร
เอาเซตซีครับ ครับ
เรา กลับกันแล้วนะคะแล้วก็จะให้พี่รถไฟเขาไปส่งให้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหัวฟู ฝุ่น <laughs> ก่อนจะถึงอีก 9 โมงน่าจะถึง ว้าย